สวัสดีครับ วันนี้ร้านตะเบิลจะมาเปิดการขาย Honda NC 750X นะครับ คันนี้เป็นสี Candy Chrome Pure Red นะครับเขาเรียกอย่างนี้นะ สีมันจะเป็นออกแดงสดไปเลยนะครับ คันนี้รถปี 2017 นะครับ มือเดียวในเล่มเลย แล้วก็วิ่งน้อยด้วย 9,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ สีเดิมทั้งคัน รถไม่มีแม้กระทั่งรอยล้มแปะมา แล้วก็มีของแต่งมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ก็คือจริงๆแล้ว กุญแจก็มีครบนะครับ แล้วก็แต่งแบบแนว touring book service คู่มือ เครื่องมือติดรถครบๆเลยนะครับผม เป็นรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สไตล์ adventure ที่มาพร้อมรูปลักษณ์ โฉบเฉี่ยวดุดัน โดดเด่นด้วยไฟหน้า LED Full LED นะครับ แล้วก็ไฟท้ายก็เป็น LED เหมือนกัน windshield หน้าขนาดใหญ่นะครับ สามารถปรับ ระดับช่วยลดแรงลมได้นะครับ ผมงงว่ามันปรับตรงไหนวะ <laughs> ในคู่มือมันบอกว่าปรับได้นะและอันนี้เป็นชิลแต่งนะครับ แล้วก็ มีช่องเก็บหมวกกันน็อกนะครับ อยู่ที่ถังน้ำมัน ถังน้ำมันรุ่นนี้มันอยู่ใต้เบาะ <laughs> นะครับ ก็จะมีชิวหน้าแต่งนะครับของ Honda เดี๋ยวของแต่งผมจะไล่ค่อยๆไล่ไปนะครับ เป็นชิวหน้าเลยของแต่งของแท้นะครับ ใสไม่หลอกตานะครับ คือมองผ่านได้เป็นสี smoke นะครับ มี crash bar นะครับของ h e p o นี่ Becker นะครับ crash bar นี่ก็หลายตังค์เหมือนกันนะครับสปอตไลท์ ADV Tech 2 คู่นะครับ สปอตไลท์มาครบเลยเป็น LED พร้อมขาพร้อมสวิตช์จับนะครับ แล้วก็ สวิตช์ก็คือสวิตช์เนี่ยนะครับ อยู่ตรงตำแหน่งนี้ เป็นของมันเลยนะครับ ADV นะครับ ADV Tech ก็คือของยี่ห้อนั่นแหละนะครับ ก็มีการ์ดหม้อน้ำนะครับ ด้านล่างนะครับผมการ์ดหม้อน้ำของ SW Motech ที่จับมือถือนะครับ ตัวยึดอุปกรณ์มือถือ มีช่องชาร์จ USB นะครับ คือมีไฟนั่นเองนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เห็นสายไฟไหมครับโอเค ตุ๊กตาแฮนด์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบที่สามารถจะเยื้องเข้ามาหาตัวเรานะครับ ก็คือขับสบายขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีติดในเรื่องของ Easy Cut นะครับ ตัวนี้ Easy Cut นะครับ ก็บีบคลัตช์ได้เบามือขึ้นนั่นเองนะครับ ที่วางขวดน้ำ ด้านหน้า แล้วก็ที่วางขวดน้ำด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลัง แล้วก็ตำแหน่งด้านหน้าก็คือติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ แต่เป็นแต่แต่งนะครับ แล้วก็เป็น มี rack ของ GV นะครับ ไว้ใส่กล่องด้านข้าง หรือว่าใส่กระเป๋าด้านข้างนั่นเอง แล้วก็กล่องท้ายเป็นกล่องชาร์ก รุ่น SS 39นะครับ ก็คือ 39 ลิตรนั่นเองนะครับ มีตัวพนักพิงหลังคนซ้อนมาให้เรียบร้อย แล้วก็มีตีนเป็ดขาตั้งข้างนะครับ ต้องบอกว่ารถสวยนะครับ ถ้าใครหา รถทัวริงแบบเดินทางอยู่เนี่ย ก็คือผมว่ามันเป็นอะไรที่ ขับสนุกดีนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ รถสภาพสวยนะครับ สีล้อสีเดิม เนี่ยครับไม่มีล้มไม่มีชนแน่นอน 100% นะครับประวัติดี คันนี้ผมตั้งขายอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับแต่ว่าชั่วโมงนี้ ชั่วโมงโควิด ใครสนใจนะครับผมปรับราคาจาก 199,000 บาทเป็น 179,000 บาทเท่ากับลดไปถึง 20,000 บาท นะครับต้องบอกว่าลดไปถึง 20,000 บาท คุ้มมากนะครับลดไป 20,000 บาทให้แต่แต่งนะครับโมของย่อโมซีซีอะไรเนี่ย จริงๆติดเฮลล่าน่าจะเสียงดีกว่านี่มันแต่ข้างเดียวนะครับแต่ก็ถือว่าอ่ะมันสวยแล้วกันนะครับมันสวยในตัวของมัน ตัวนี้ไม่ใช่ตัว DCT นะครับตัวด้านข้างเนี่ยผมมี กระเป๋าให้นะเดี๋ยวนะ ผมขอดูนิดนึงนี่ แต่อาจจะต้องไปซักหน่อยนะเพราะว่าส่งให้ร้านล้างเขาบอกว่าเขาไม่ล้างให้มันเหมือนกับมันกลัวไม่แห้ง มันเป็นกระเป๋าแบบที่ ยึดกับตรงเนี้ยซ้ายขวานะครับก็ไปล้างเองละกัน <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกชื้นๆนะมันก็เลย กลัวไม่แห้งแล้วเดี๋ยวมันจะเหม็นเอา นะครับก็ ให้ไปด้วย เฮ้ร้านล้างรถนี่ผมว่ามันล้างไม่ค่อยสะอาดเลยเนี่ยมันไม่เก็บข้างในให้ผม จริงๆ request ไปแล้วนะยังไงมันก็ไม่เหมือนกับเราล้างเองหรอกนะครับไม่เหมือนกับเราล้างเองกุญแจมี2ดอกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวให้ดูช่องนี้นี่จะบอกว่าใส่หมวกเต็มใบนะครับได้1ใบนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ คู่มือ book service อะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพอดี ลูกชายมา เดี๋ยวขยับรถขึ้นหน้าก่อน ถอยมาถอยมานะครับ มีการ์ดบังมือมาให้เรียบร้อยนะครับรถก็คือสวยใสไฟหน้าเนี่ยผมบอกว่า ไฟหน้าสวยนะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับนี่ ไฟหน้าเป็น daylight ที่ขอบนะครับแล้วก็มี LED และ LED เนี่ยได้ทั้งสูงทั้งต่ำเลยนะครับ ก็ถือว่าสว่างเลยนะสว่างมากแล้วตัวสปอตไลท์เองเนี่ยนะครับ ติดมาครบ โอ้โห สว่างสว่างเลยคือเขาแต่งไม่ครบแล้วอ่ะคุณจะไปเดินทางจะอะไรเนี่ย โอเคเลย ตัวเรือนไมล์เนี่ยมันสามารถตั้งเฉดสี ได้หมดเลยนะว่าเกียร์1จะเป็นสีอะไรเกียร์2เป็นสีอะไรเกียร์3เป็นสีอะไร ลูกเล่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ กินน้ำมันก็ประมาณ20กิโลลิตรได้ นะครับเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 9,754 กิโลนะครับ แล้วก็อันนี้มี dimmer นะครับ มันปรับอะไรค่อนข้างได้เยอะนะครับ เอาอะไรนะ H รายละเอียดก็ไปดูใน book service ดูแล้วกันไอ้ในคู่มือแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วรถที่เป็นเกียร์ธรรมดาผมไม่ถนัดหรอกอันนี้ลูกค้าเอามา turn นะครับ ก็ตีเข้ามาเพราะเห็นรถเขาสวยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบคันแล้วกัน ผมว่าราคาดีนะ เพราะว่าผมลดให้แล้ว 20,000 บาท แล้วรถสวยๆแบบนี้มีอุปกรณ์ทัวริงแต่งมาครบแล้วนะครับ ทะเบียนก็ 6กต9942 เลขนี้นะครับ คือมันเป็นรถที่ทรงค่อนข้างที่จะ โฉบเฉี่ยวดีนะครับ เสียดายที่มันไม่ใช่ DCT แต่ว่าเกียร์ธรรมดาก็ข้อดีนะครับ มันก็จะดูแลรักษาง่ายหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของ ระบบเกียร์ของ Honda ต้องบอกแบบนี้แล้วกัน เพราะว่า Honda เนี่ยมีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับ ตั้งแต่ตัว Integra จนถึง XADV เรื่องของเกียร์มันชอบค้างต้องมารีเซ็ตเกียร์ อันนี้คนที่เล่นอยู่จะรู้นะครับว่า ตัว DCT ของ Honda เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึง ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ รถก็สมบูรณ์พร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็มายื่นเอกสารดูเครดิตดีนะจัดได้เต็มเลยนะครับ 179,000 บาท ลดราคามา 20,000 บาทจาก 199,000 บาท รับรองได้ว่าคันนี้สวยเครื่องดีแน่นอนนะครับ เครื่องดีแน่นอน แล้วก็แต่งมาค่อนข้างที่จะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าสนใจก็มาดูมาลองขับได้ที่ร้านตะเบิ้ลนะครับ เบอร์ติดต่อผมก็คือ 0834414111 นะครับผม รถสวยๆที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันเลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจ บิ๊กสกูตเตอร์นะครับ เรียนเชิญที่ร้านได้นะครับ ก็ ถือว่า เยอะน่าจะเยอะสุดแล้วแหละนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม